ครับนักเรียนครับ ต่อมาดูการทบทวนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์กันนะครับ รูปต่อไปคือ a คูณด้วย สิบ ยกกำลัง n นะครับ เมื่อ a คือตัวเลขตั้งแต่ หนึ่ง แต่น้อยกว่า สิบ นะครับ มาดูข้อแรกกันตัวอย่าง สองร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ เราจะขยับจุดจากตรงนี้นับไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ แปด นะครับ ก็จะกลายเป็น สองจุดห้า คูณด้วย สิบ กำลัง แปด นะครับ แต่ถ้าเป็นตรงนี้เราจะนับไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดสอง คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบเจ็ด นะครับ คำถามที่เจอบ่อยมากคือ เมื่อไหร่จะเป็นเลขชี้กำลังเป็นบวก และเมื่อไหร่เป็นเลขชี้กำลังเป็นลบนะครับ ครูให้หลักการนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนจากตัวมาก ไปหาตัวน้อยนะครับ เลขชี้กำลังจะยึดตามตัวหน้าเป็นหลัก ก็คือเป็นมากนะครับ ก็คือเป็นบวก ถ้าเราเปลี่ยนจากน้อย ไปมากนะครับ เปลี่ยนจากน้อยไปมาก เราจะยึดตามตัวข้างหน้านะครับ น้อยก็คือติดลบนะครับ ตัวอย่างเช่น อันนี้เลย เราเปลี่ยนจากมากนะครับ สองร้อย กว่าล้าน เปลี่ยนเป็น สองจุดห้า เลขชี้กำลังก็เลยเป็นบวกนะครับ บวกแปด กลับกัน ถ้าเราเปลี่ยนจากตัวน้อย ไปตัวมากนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เยอะๆเลย ไป หนึ่งจุดสอง น้อยไปมาก เลขชี้กำลังก็เลยติดลบนะครับ ก็เลยเป็นลบตรงนี้ มาตัวอย่างกันข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อแรกเลย เราจะเปลี่ยน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ให้กลายเป็น สาม คูณ สิบ ยกกำลังนับไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็เลยเป็นลบ สาม นะครับ คูณกับ สิบ กำลังลบห้า คูณด้วย ต่อไปเปลี่ยน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ เป็น สอง คูณด้วย สิบ กำลังลบสาม นะครับ แล้วก็คูณด้วย สิบ กำลังเก้า ต่อไปเอาตัวเลขคูณตัวเลขนะครับ สองคูณสามได้หก คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบสาม ลบห้า ลบสาม แล้วบวกเก้านะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ หก คูณ สิบ ยกกำลังลบสองนะครับ ต่อไปข้อที่สอง ยี่สิบสองจุดห้า คูณ สิบ กำลังสาม หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า คูณ สิบ กำลังลบสอง นะครับ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบสองจุดห้า คูณด้วย สิบ ยกกำลังสาม นะครับ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า คูณ สิบกำลังลบสองนะครับ ขั้นแรกก่อนเลย ครูก็จะสังเกตตัวล่างนะครับที่ติดจุดตรงนี้ เราจะคูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ เพราะต้องการขยับจุดให้มันหมดไป ตรงนี้ก็ต้องคูณร้อยด้วย เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น ข้างล่างนะครับ ก็จะกลายเป็น สิบห้า คูณกับ สิบกำลังลบสองนะครับ ตัวบน ศูนย์ หนึ่งตัวตรงนี้สามารถเคลียร์จุดได้แล้วนะครับ ก็จะกลายเป็น สอง สอง ห้า แล้วก็มีศูนย์อีกหนึ่งตัวนะครับ คูณด้วย สิบกำลังสาม ใช้แม่ สิบห้า ตัดนะครับ สิบห้า หนึ่ง สิบห้า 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 นะครับ ได้ สองร้อยยี่สิบห้า แล้วเติมศูนย์หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณด้วย สิบ ยกกำลังสามนะครับ ถ้าครูดันก้อนนี้มาก็จะกลายเป็นบวกสอง ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า คูณด้วย สิบ ยกกำลังสองนะครับ และคูณด้วย สิบกำลังห้า เพราะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ หนึ่งจุดห้า และคูณด้วย สิบกำลังเจ็ดนะครับ ต่อไปข้อที่สาม ข้อนี้เป็นข้อสอบที่ ออกข้อสอบบ่อยมากนะครับ นักเรียนดูว่ามี สิบกำลังสิบแปด สิบกำลังสิบเจ็ด และ สิบกำลังสิบแปด นะครับ เราจะยึดตัวเลขที่กำลังน้อยเสมอนะครับ ยึดตัวเลขกำลังน้อย เสมอ ซึ่งข้อนี้ก็คือเราจะยึด สิบกำลังสิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้า คูณด้วยก้อนนี้ฉีกมาเป็น สิบกำลัง หนึ่ง คูณด้วย สิบกำลังสิบเจ็ด นะครับ บวกกับ ห้า คูณด้วย สิบกำลังสิบเจ็ด นะครับ และลบกับ แปด คูณด้วย สิบกำลังหนึ่ง และคูณด้วย สิบกำลังสิบเจ็ด นะครับ จะกลายเป็น สิบแปด หลังจากนั้นเราจะดึงตัวร่วมนะครับ ก็คือดึง สิบกำลังสิบเจ็ด ออกมาจากระบบ ถ้าครูโยงลูกศรขึ้นมา ดึงมาทุกตัวเลย ดึงก้อนนี้มาด้วยนะครับ เพราะนั้น ดึงออกมาก็จะกลายเป็น สิบ ยกกำลังสิบเจ็ด นะครับ ข้างในก็จะเหลือ ก้อนนี้คูณกันได้ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ลบบวกกับ ห้า แล้วก็ลบด้วย แปดสิบ นะครับ สองร้อยห้าสิบ บวก ห้า และลบด้วย แปดสิบ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คูณด้วย สิบกำลังสิบเจ็ด นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนตัวนี้ให้กลายเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า คูณด้วย สิบกำลังสองนะครับ และคูณด้วย สิบกำลังสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ หนึ่งจุดเจ็ดห้า คูณด้วย สิบยกกำลังสิบเก้า นะครับ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดทบทวนนะครับ ข้อหนึ่งใหญ่ โจทย์สั่งให้เราเขียนจำนวนต่อไปนี้รูปสัญญากรนะครับ นักเรียนก็ดูข้อแรกเลย ยี่สิบแปดล้านนะครับ แล้วก็ขยับจุดก่อน ก็จะกลายเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ สองจุดแปด คูณด้วย สิบกำลังเจ็ดนะครับ ต่อไปข้อที่สอง ขยับจุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดสองเก้าเก้าสาม นะครับ คูณด้วย สิบ ยกกำลังห้า ต่อไปนับไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็จะกลายเป็น สองจุดสามห้าหก คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบสี่นะครับ ต่อไปข้อสี่ ขยับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบห้านะครับ ต่อไปข้อที่ห้า เราจะขยับจุดนี้นะครับ ขึ้นไป หนึ่ง สอง ก็จะกลายเป็น ห้าจุดหกแปดหนึ่งสามสี่ นะครับ คูณด้วย สิบ ยกกำลังสองนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ ข้อที่สอง จงเขียนตัวเลขนี้ในรูปสัญญากรเป็นตัวเลขปกตินะครับ แล้วก็ดูก่อน ข้อหนึ่งเลย สามคูณสิบกำลังแปดนะครับ ก็คือมีสามหนึ่งตัว แล้วเขียนศูนย์ทั้งหมดแปดตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ทุกสามตัวใส่ลูกน้ำ ทุกสามตัวใส่ลูกน้ำนะครับ ต่อไปข้อที่สอง สามจุดสามคูณสิบกำลังสี่นะครับ ก็คือ สามจุดสาม สิบกำลังสี่ คุณจะเขียนมา สิบกำลังหนึ่ง หนึ่งตัวก่อนนะครับ เพื่อต้องการช่วยจุดตรงนี้ ที่เหลือก็คือ สิบ อีกสามตัว เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น สามสิบสาม แล้วเติมศูนย์ สามตัวนะครับ ต่อไปข้อที่สาม เหมือนเดิมนะครับ ก็นี่มีจุดสองตัว คุณแยกมาเป็น สิบกำลังสอง และ สิบกำลังเจ็ดนะครับ เพราะนั้นก็จะกลายเป็น หนึ่ง สาม เก้า และมีศูนย์อีกเจ็ดตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ศูนย์ สามตัว ใส่ลูกน้ำหนึ่งที ศูนย์ สามตัว ใส่ลูกน้ำหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ ศูนย์ สามตัว ใส่ลูกน้ำหนึ่งที ต่อไป สองจุดแปด คูณ สิบกำลังลบสี่นะครับ เราก็จะขยับจุดกัน ขยับทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ ที่ตรงนี้ใส่จุดไว้ ที่เหลือเติมศูนย์นะครับ ศูนย์ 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 นะครับ ต่อไปข้อที่สาม เหมือนเดิม เวลาเจอบวกลบ เราจะยึดตัวน้อยนะครับ ก็จะกลายเป็น สอง คูณ สิบกำลังสี่นะครับ ลบบวกกับ สาม คูณด้วย สิบกำลังหนึ่ง และค่อยคูณด้วย สิบกำลังสี่นะครับ เราจะดึงตัวร่วมที่ชื่อว่า สิบกำลังสี่ออกมา ถ้าดึงมาข้างนอกนะครับ ก็จะกลายเป็น สิบกำลังสี่ ข้างในก็จะกลายเป็น สอง บวกด้วย สามสิบ นะครับ ก็จะกลายเป็น สามสิบสอง คูณด้วย สิบกำลังสี่ แต่จะเปลี่ยน สามสิบสอง ให้กลายเป็น สามจุดสอง คูณด้วย สิบกำลังหนึ่งนะครับ และคูณอีก สิบกำลังสี่ ข้อนี้ก็เลยตอบ สามจุดสอง คูณด้วย สิบกำลังห้านะครับ ต่อไป สามจุดสอง ก็จะเปลี่ยนเป็น เจ็ด คูณด้วย สิบกำลังสอง และคูณด้วย สิบกำลังหกนะครับ ลบกับ สี่ คูณด้วย สิบกำลังหกนะครับ เรายึดตัวน้อยเป็นหลัก หลังจากนั้นเราจะดึงตัวร่วมก็คือ สิบกำลังหกออกมานะครับ ถ้าดึงออกมา ก็จะกลายเป็น สิบกำลังหกนะครับ ข้างในก็จะกลายเป็น เจ็ดร้อย ลบด้วย สี่ เจ็ดร้อยลบสี่นะครับ ก็จะกลายเป็น หกร้อยเก้าสิบหกนะครับ คูณด้วย สิบกำลังหก หกร้อยเก้าสิบหก ก็จะเปลี่ยนเป็น หกจุดเก้าหก นะครับ คูณด้วย สิบกำลังสอง และคูณด้วย สิบกำลังหก เพราะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ หกจุดเก้าหก นะครับ คูณด้วย สิบยกกำลังแปด ต่อไปข้อที่ สามจุดสาม นะครับ สามจุดสาม คูณกัน เราก็จะเอาตัวเลขคูณกันนะครับ อันดับแรกเลยก็เอา หก คูณกับ สาม ก่อน หกคูณสาม ได้ สิบแปด นะครับ แล้วก็ สิบ คูณกัน เอาบวกกันก็จะกลายเป็น สิบกำลังเก้านะครับ เปลี่ยน สิบแปด ให้กลายเป็น หนึ่งจุดแปด และคูณด้วย สิบกำลังหนึ่งนะครับ แล้วก็คูณด้วย สิบกำลังเก้า เพราะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ หนึ่งจุดแปด คูณด้วย สิบยกกำลังสิบ นะครับ ต่อไปข้อ สามจุดสี่ โจทย์บอกว่าเอา สิบแปด คูณด้วย สิบกำลังเก้านะครับ หารด้วย สี่ คูณด้วย สิบกำลังห้านะครับ ครูก็ใช้แม่สองตัดก่อน ก็จะกลายเป็น สอง ใช้สองตัดอีกเป็น เก้า นะครับ สอง หารเก้า ก็จะกลายเป็น สี่จุดห้า นะครับ คูณด้วย ข้างบน เอาลบกันก็จะกลายเป็น สิบ ยกกำลังเก้าลบห้านะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ สี่จุดห้า คูณด้วย สิบกำลังสี่เลยนะครับ เพราะข้างหน้าอยู่ระหว่าง หนึ่ง กับ สิบ แล้ว
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ